สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยนะคะ วันนี้หญิงมานำเสนอผ้าสวยๆ เป็นงาน handmade ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นงานผ้าคามผ้าฝ้ายนะคะ ด้นมือนะคะ เรามีให้คุณลูกค้าดูนะคะ วันนี้2แบบ แบบที่1คือแบบที่หญิงใส่ แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ คอกลมนะคะ ดูนะคะ ให้ดูสวยๆ นี่นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่อยู่ในหุ่น นี่นะคะ เราจะมีเว้าโชว์ตรงนี้นะคะ เว้าโชว์ตรงช่วงหน้าอกเราไม่โป๊นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ดูรายละเอียดก่อน ผ้าคามฝ้ายเนื้อนุ่มมากเลยคุณลูกค้าค่ะ เนียนละเอียดนะคะ คุณลูกค้า มีทุกไซส์เลยนะคะ เรามีตั้งแต่ไซส์ S M L XL นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสั่งมาได้เลยค่ะ XXL ก็มีอย่าลืมบอก ไม่ว่าจะเป็นสาวอวบนะคน